โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นรอบคัดเลือก final แล้วครับเล่นระบบเหย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับยังบอยส์จากสวิตเซอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับกาลาตาซารายจากตุรกีครับทั้งสองทีมได้บายมารอบนี้เลยนะครับแม่ยังบอยออกสตาร์ทในลีกมาห้านัดฟอร์มแย่เหลือเชื่อครับเสมอสองแพ้สามยังไม่ชนะใครเกมล่าสุดก็บุกเสมออีเวดอนมา สองสอง นะครับพาทริกเรเมนกุนซือแม่สาการแย่งจริงนะครับประตูเป็นดาวิดบอมูสแนวรับโมฮัมเหม็ดกามาร่าตรงกลางก็ชิคเอนเซเซ่กับซันเดอร์ลาวเปอร์นะครับแนวรุกก็แม็กซิสเอเลียอิบริมาคอลลี่กองหน้าเป็นซินเวเร่การเวล่าหัวหอกชาวดีอาร์คองโกครับเจอกับกาลาตาซารายออกสตาร์ทในลีกมาสองนัดชนะรวดนะครับเกมล่าสุดบุกชนะคอนยาสปอร์มา สองหนึ่ง ครับประตูโอคานบูรุกุนซือเนี่ยเตรียมส่งเฟอร์นันโดมุสเรล่าเป็นประตูนะครับเกมรับก็อับดุลคาริมบาดักซี่เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งตรงกลางเนี่ยมีทั้งลูคัสตอเลราคาริมเดเมียบายนะครับแนวรุกก็นำโดยริสเมอร์เทนฮาคิมซีเยกบาริสยิลมาสกองหน้ามาโรอีกาดี้นะครับเจอผลล่าสุดคือ สองพันสิบหก เกมอุ่นเครื่องเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมกาลาตาซารายบุกมาเป็นต่อแน่ครับยังบอยเนี่ยแม่ฟอร์มแย่แบบเหลือเชื่อจริงๆนะครับคนละเรื่องกับฤดูกาลที่แล้วที่เป็นแชมป์ลีกในขณะที่กาลาตาซารายดาวดังมาเต็มทีมครับดูแล้วเหนือกว่าเยอะนะครับวัดใจกาลาตาซารายมาเยือนก็จริงแต่ดีกว่าเยอะครับจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับให้เชียร์กาลาตาซารายเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย